โอ้ยเห็ดน้ำเดินก็เกิดคือเก่าพี่น้องมา ฝนตกลิ้นแง่ๆได้จ้ะนี่ บรรยากาศ มาหาปลา หน้าบ้านเฮานี่ล่ะบ่ได้ไปใส่ดอก นี่ความงามของหล่อน เห็ดไข่เด้อจ้า โอ้ ใครสิมาเอาไปป่นก็มาเอาเด้อ มันหลายแล้วอยู่บ้าน บ่ทน สิเก็บแล้วช่องฟรีซก็เต็มค่ะ ตู้เย็นหน่อยเนาะบ่แม่นตู้เย็นใหญ่ แต่เก็บของได้บ่หลาย หมกกาเขาป่าใหญ่เด้อพี่น้อง มันอันนั้น หาไม้เพิ่นอุ้มน้ำเนาะ อ่านเพิ่นหักจงหักทับหมู่นั่นล่ะ เมื่อวานหาจงไว้ดอกนี่ ดอกน้อยๆ ไป โอ้ว่ามันเห็ดปวก พี่น้อง แม่นเห็ดพี่เบื่อ โอ้ยเรียงเป็นแถวอยู่บ่มาบ่ายนี่ก็บาน ก็ต้องมา ความสวยของหล่อน โอ้โหอยู่นี่พี่น้อง โอ้ยเบื่อคุณหมาเด้แน่เมื่อวานนี่ มันไม่ปลุกก็บ่เห็นเพิ่นเลยนี่ สุดสวยเลย สวยมาก คักนี่แห้งตุอุอยู่คือผู้เก็บ อ๋อขา สองดอก งาม ถ่ายภาพไปลง เฟซบุ๊กสิคะ เฮ้ยเมื่อวานนี้ก็ไม่เห็น หล่อนก็บานอีกแล้ว บานเพเวอเพเวเลยวันนี้ เอ้ยมันยังน้อเห็ดไข่อยู่วะคือดอกแข็งแกแด ออดบานดอกบางใหญ่เห็ดไข่เขียว อะใบใหม่ ฝนกระตกใส่ มันบ่มามื้อนี้แม่น อ่านไปโศกโลกใดล่ะพี่น้องเอ้ย ความสวยเด่นเป็นสง่าของหล่อน งามเลยถือว่างาม ส่ำนี่ความงามจ้ะ บ่แก่บ่หนุ่มเกิน ดอกนี้แห้งอ้อๆจ้ะ อันนี้เขาเรียกอ้อๆนะคะ ดู เห็ดไข่เขียว มีสองสามดอก เห็ดไข่เขียวก็ได้จ้ะ มันเศร้าออกเป็นหมู่แล้วเนาะ เห็ดปวก เห็ดปวกดอกหนึ่ง คว่ำอ้อ ถอนเอาได้บ่ โอ้ย ขาดพี่น้อง สร้างเพาะ ได้หากก็บ่ได้แซ่บย้อนหากดอกจ้ะ รากรากมันหาก <laughs> หากแล้วมันหากอย่างอื่นด้วยจ้ะ อันนี้หาก ต้นไม้หากเห็ดไปอย่างสั่น นี่ก็อีกหมองหนึ่ง เห็ดหลินจือหรืออิหยังเป็นดำ เป็นเชื้อราเนาะ เป็นเป็นอัน เป็นเห็ดหลินจือดำจ้ะ ดอกใหญ่ๆแต่ก็ยังไม่แก่นะคะ หมายถึงว่าเขาไม่แข็งนะคะ ก็ยังอ่อนๆอยู่ บ่รู้ว่ากินได้หรือบ่ได้ มันเห็ดหลินจือดำ เห็ดหลินจือแดงหรืออันใด พี่น้อง สิได้บ่อาจารย์เสน่ห์ เหมือนจะเป็นคือมี โอ้ย